สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะพี่ Bim
สวัสดีค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะแนนก็อยากจะมาสอบถามนะคะเกี่ยวกับปัญหาสุขภาพนะคะว่าพี่ Bim เนี่ยมีปัญหาสุขภาพยังไงบ้างแล้วก็มีวิธีการในการที่จะดูแลสุขภาพยังไงค่ะแนนทราบมาว่าก่อนหน้านี้ค่ะพี่
ค่ะ
Bim เนี่ยมีปัญหาสุขภาพเกี่ยวกับภูมิแพ้อยู่แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ่าแล้วตอนหลังเนี่ยก็มาพบว่ามีปัญหาเกี่ยวกับต่อมน้ำเหลืองอักเสบด้วยทีเนี้ยพอต่อมน้ำเหลืองอักเสบปุ๊บเนี่ยพี่
ค่ะ
Bim เนี่ยมีวิธีการดูแลสุขภาพแล้วก็รักษาตัวเองยังไงคะ
ค่ะ ก็ก่อนอื่นนะคะ ที่พี่ดูแลสุขภาพคือก็ดูแลด้วยน้ำผักพลูคาวอยู่แล้วนะคะก็จะทานเช้ากับเย็นนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ดูแลสุขภาพเรื่อยมาแบบนี้ค่ะ
อืม ค่ะ
และอาการภูมิแพ้ก็ดีขึ้น แต่พอมาเกิดต่อมน้ำเหลืองอักเสบอะค่ะพี่ไปหาหมอค่ะ
อ่า ค่ะ
ก็ต้องทำการรักษากับหมอก่อนเนาะ
อืม
เพราะเราก็กลัวว่าเอ้ยจะเป็นมะเร็งหรือเปล่าอะไรแบบนี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ไปหาหมอหมอก็จะให้ยามาทานนะคะก็รักษากับหมอค่ะประมาณสามสัปดาห์ก็อาการไม่ดีขึ้นนะคะ
อืมค่ะ อืมก็คือต่อมน้ำเหลืองอักเสบเนี่ยไม่ยุบลงเลยเหรอคะหลังจากที่
ไม่ยุบเลยค่ะ
ทานยาโรงพยาบาลแล้วอ๋อ
ใช่พี่ก็เลยต้องมาปรับเปลี่ยนวิธีการทานน้ำผักพลูคาวใหม่ค่ะน้องแนนอืม
ค่ะ อืม ค่ะ แล้วทีนี้พี่ Bim เนี่ยทานน้ำผักพลูคาวไปกี่ประมาณกี่ขวดคะถึงเห็นว่าต่อมน้ำเหลืองอักเสบเนี่ยมันยุบลง
ก็พี่ทานไปประมาณสองขวดอะค่ะแต่พี่จำไม่ได้ว่าสูตรไหนเนาะอืมพี่ก็ทานไปประมาณสองขวดเนี่ยแหละค่ะ
อ่า อือฮึค่ะ ค่ะ
สัปดาห์ที่สี่เข้าสัปดาห์ที่สี่เนาะพี่คือพี่ทานถี่ขึ้นนะคะทานให้มัน
อืม
ทันกับการฆ่าเชื้อเนาะ
ค่ะ
แล้วทีเนี้ยสัปดาห์ที่สี่แล้วอาการที่แบบมันบวมแบบเป็นก้อนตรงเนี้ยค่ะมันก็ยุบลงนะคะ
อืม อืมค่ะก็คือถือว่าสุดยอดเหมือนกันนะคะน้ำผักพลูคาวเนี่ยเพราะว่าก็คือจากที่รักษาทางโรงพยาบาลเนาะค่ะหลายสัปดาห์แต่ว่าต่อมน้ำเหลืองที่อักเสบเนี่ยก็ไม่ยุบลงพอมา
อืม ใช่ จนคุณหมอจะเจาะเลยนะคะน้องแนนอืม
โอ้ ถ้าอย่างนั้นก็คือเรื่องใหญ่เนาะแต่โชคดีแล้วค่ะที่มาได้ดื่มน้ำผักพลูคาวประมาณแค่สองขวดเองนะคะต่อมน้ำเหลืองอักเสบก็คือยุบลงอย่างที่แนนเคยบอกค่ะหลายๆคนถ้าเป็นต่อมน้ำเหลืองอักเสบแล้วเนี่ยก็จะเกิดความเครียดแล้วก็ความกังวลเพราะว่าทุกคนเนี่ยจะรู้ตัวเลยว่าอนาคตเนี่ยมีโอกาสกลายเป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลืองได้
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
เพราะฉะนั้นพอเป็นปุ๊บเนี่ยต่อมน้ำเหลืองอักเสบหรือบวมขึ้นมานิดนึงเนี่ยจะกังวลแล้วก็รีบหาวิธีการรักษาเนาะใช่ค่ะแต่ก็สุดท้ายนี้แนนอยากจะให้พี่
ใช่ค่ะ
Bim ฝากให้กับทุกๆท่านนะคะที่ชมคลิปวิดีโอนี้นะคะในฐานะที่อาจจะเป็นโรคเดียวกับพี่ Bim อ่าหรือว่ามีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพอยู่ค่ะให้เขามั่นใจในน้ำผักพลูคาว
ค่ะก็น้ำผักพลูคาวนะคะอย่างที่เราทราบกันดีเนาะว่าช่วยเสริมระบบภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายค่ะน้องแนนเพราะว่าตัวพี่เองที่เป็นภูมิแพ้นะคะอาการภูมิแพ้ดีขึ้นนะคะจากที่เคยจามถี่มากๆเลยตอนเช้าค่ะทุกวันนี้ก็คือแทบไม่ต้องจามเลยนะคะ
ค่ะ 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 อืม ค่ะ
ก็อย่างน้อยก็เป็นกำแพงนะคะป้องกันนะคะสุขภาพของเราปกป้องสุขภาพของเราไม่ให้เผชิญกับพวกเชื้อต่างๆที่เข้ามาแล้วก็
อือฮะ
โรคต่างๆในร่างกายของเราอะค่ะแต่การที่เราจะเลือกทานน้ำผักพลูคาวนั้นนะคะเราควรศึกษาแล้วก็ดูแหล่งผลิตนะคะว่าเอ้ย
ค่ะ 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 อืม
มีมาตรฐานอะไรแบบที่จะมารองรับให้เรามั่นใจอะไรแบบนี้ค่ะได้บ้างเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะจะประมาณนี้
ก็ ใช่ค่ะสุดท้ายนี้นะคะแนนก็อยากจะฝากบอกกับทุกท่านนะคะว่าการที่เราไม่มีโรคเนี่ยเป็นลาภอันประเสริฐจริงๆเพราะว่าถ้าเราไม่เจ็บไม่ป่วยเนี่ยแล้วเราสุขภาพดีค่ะเราจะใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขในทุกๆวันเลยแล้วก็สามารถที่จะหาเงินเพิ่มอีกเท่าไหร่ก็ได้จริงไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะแล้วก็สุดท้ายนี้นะคะแนนก็อยากจะแนนกับพี่ Bim นะคะก็อยากจะฝากให้ทุกคนดูแลสุขภาพเนาะเพราะว่า
ค่ะ
ค่ะ เพราะว่าถ้าร่างกายเราแข็งแรงอย่างที่บอกเราก็จะมีความสุขในทุกๆวันค่ะ
ค่ะ
สำหรับวันนี้เราสองคนก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบา
อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ
ย ค่ะ